นิกรและมารศรี สองสามีภรรยาผู้มีฐานะค่อนข้างดี ค่อนไปทางมีอันจะกิน เขาอยู่กินกันมานานจนอายุล่วงเลยเข้าปีที่ห้าสิบห้าแล้ว แต่ทว่ายังไม่มีบุตรธิดาสักคนเดียว เนื่องจากมารศรีมีปัญหาทางด้านมดลูก ทำให้การฝังตัวของตัวอ่อนมีปัญหา มีทีไรก็มีอันต้องแท้งลูกเสมอ สร้างความเศร้าเสียใจให้แก่นิกรและมารศรีทุกครั้ง จนพวกเขาคิดถอดใจ ไม่มีลูกอีกเลย อยู่มาวันหนึ่ง มารศรีผู้เป็นภรรยาได้กล่าวกับสามีในช่วงค่ำขณะรับประทานอาหารเย็นว่า พี่กรณ์ ฉันมีเรื่องอยากจะปรึกษา เราสองคนก็อายุอานามปาเข้าไปห้าสิบกว่าแล้ว เราหาเด็กสักคนมาเลี้ยงดูดีไหมจ๊ะพี่ ด้านนิกรผู้เป็นสามีก็ถามภรรยาว่า ทำไมน้องถึงอยากหาเด็กมาเลี้ยงล่ะ เราก็อยู่กันมาตั้งนานก็สุขสบายดีนี่จ๊ะ ฉันเหงานะพี่ ถ้าเราแก่ตัวลงไปมากกว่านี้ สุขภาพร่างกายไม่แข็งแรง แล้วใครจะดูแลเราล่ะจ๊ะพี่ นะพี่นะฉันขอร้อง เราไปหาเด็กมาเลี้ยงสักคนเถอะ อ่ะ ในเมื่อเป็นความต้องการของน้อง พี่ก็จะไม่ขัด น้องจะไปหาเด็กจากที่ไหนมาเลี้ยงล่ะจ๊ะมารศรี น้องรู้จักสถานรับเลี้ยงเด็กนะพี่ ที่นั่นมีเด็กที่ถูกพ่อแม่ทอดทิ้ง น่าสงสารมากๆเลย วันพรุ่งนี้เราไปติดต่อกันนะพี่นะ นิกรตกปากรับคำมารศรีผู้เป็นภรรยา โดยไม่มีข้อโต้แย้งใดๆ ด้วยความที่เขารักภรรยามาก ภรรยาพูดแบบไหนเขาก็จะทำแบบนั้นเสมอ รุ่งเช้ามารศรีตื่นแต่เช้าตรู่ จัดเตรียมอาหารเช้าให้สามี โดยไม่มีขาดตกบกพร่อง ทั้งคู่รับประทานอาหารเช้าแล้ว ก็พากันมุ่งหน้าไปยังสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้า โดยจิตใจที่เต็มไปด้วยความหวังว่าเขาจะได้รับเลี้ยงเด็กสักคนเป็นลูกบุญธรรม สวัสดีค่ะ ดิฉันมารศรีค่ะ และนี่ค่ะคุณนิกรสามีของดิฉันค่ะ เราไม่มีลูกอยากจะรับอุปการะเด็กสักคน ที่นี่พอจะมีเด็กให้เรารับไปเลี้ยงบ้างไหมคะ เชิญทางนี้เลยค่ะ เจ้าหน้าที่นำแฟ้มประวัติมาให้มารสีและนิกรดู มารสีใช้เวลาในการดูแฟ้มประวัติอยู่นาน แล้วเขาก็ไปสะดุดเข้ากับเด็กหญิงหน้าตาน่ารัก ขนตายาวปากสีชมพู ผิวขาวคนหนึ่ง ซึ่งมีอายุได้แปดขวบ ถูกแม่นำมาไว้ที่นี่ตั้งแต่เกิด เหตุผลเพราะท้องโดยไม่ตั้งใจ ตั้งแต่ยังเรียนหนังสืออยู่ ดิฉันสนใจเด็กผู้หญิงคนนี้ค่ะ เขาชี้ไปยังรูปเด็กหญิงปนัดดา และบวกกับและบอกกับเจ้าหน้าที่ว่า ฉันรู้สึกถูกชะตากับเด็กคนนี้มาก เขาเหมือนกับเด็กคนหนึ่งที่ฉันเคยรู้จัก คุณพาเด็กคนนี้มาพบฉันตอนนี้ได้ไหมคะ เวลาผ่านไปไม่นาน เจ้าหน้าที่ก็พาปนัดดามาหามารสีและนิกร สวัสดีค่ะคุณน้า หนูชื่อปนัดดาค่ะ สวัสดีจ้ะหนู น้าชื่อมารสีและนี่คุณนิกร หนูอยากไปอยู่กับฉันสองคนไหมล่ะ แล้วหนูก็จะต้องเรียกฉันว่าพ่อกับแม่นะ ตกลงจะไปอยู่ด้วยกันไหม จริงเหรอจ๊ะคุณพ่อคุณแม่ หนูอยากจะเรียกคุณพ่อคุณแม่และอยากจะไปอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ด้วยกันค่ะ ปนัดดายิ้มแย้มดีใจ มารสีและนิกรดีใจมากที่เด็กหญิงคนนี้เป็นเด็กหญิงที่ฉลาดและอยากจะไปอยู่กับเขา ขอบคุณมากๆเลยค่ะ หนูจะมีพ่อและแม่แล้ว มารสีและนิกรสวมกอดปนัดดา หลังจากทำเรื่องเอกสารต่างๆกับทางสถานรับเลี้ยงเด็กแล้ว มารสีและนิกรก็พาปนัดดามาอยู่ด้วยกันที่บ้านของเขา เขาส่งเสียปนัดดาเรียนโรงเรียนดีๆ พาไปเที่ยวและกินอาหารดีๆ เรียกได้ว่าเลี้ยงดูอย่างดีเท่าที่พ่อและแม่คนหนึ่งจะทำเพื่อลูกได้ ปนัดดาเติบโตขึ้นทุกวัน เป็นเด็กดีคอยปฏิบัติดูแลมารสีและนิกรเป็นอย่างดี ว่านอนสอนง่ายไม่เคยมีเรื่องทำให้เขาทุกข์ใจเลย สองสามีภรรยามีความสุขมาก อยู่มาวันหนึ่ง มารสีไม่สบายล้มหมอนนอนเสื่อ หวังจะให้ปนัดดาลูกสาวบุญธรรมคนนี้คอยดูแลพัดวี แต่ปนัดดาก็หาเป็นอย่างที่มารสีคาดหวังไว้ไม่ ปนัดดาเริ่มมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม เขาไม่ค่อยดูแลมารสีเหมือนเดิม เริ่มกลับบ้านมืดค่ำและมักจะอ้างว่าไปทำงานบ้านเพื่อนอยู่เสมอ ปนัดดาจะไปไหนลูก หนูจะไปทำงานบ้านเพื่อนนะแม่ เสร็จแล้วจะรีบกลับนะคะ ไม่ต้องโทรตามหรอก ถึงเวลาแล้วหนูก็จะกลับมาเองละค่ะคุณแม่ มารสีไม่พูดอะไรได้แต่มองตามปนัดดาที่เดินออกไป ตกเย็นแล้วปนัดดาก็ยังไม่กลับบ้าน มารสีเฝ้ามองด้วยความเป็นห่วง จนเวลาล่วงเลยไปจนถึงสามทุ่ม ก็ยังไร้วี่แววของปนัดดา นิกรจึงเอ่ยขึ้นมาว่า นอนเถอะแม่มารสี ถึงเวลาเดี๋ยวลูกก็กลับ เธอนอนหลับพักผ่อนร่างกายเถอะ เธอยิ่งไม่สบายอยู่ อย่าคิดมากไปเลย มารสีน้ำตาเอ่อล้นจนไหลออกมาทั้งสองข้างแก้ม แล้วเอ่ยกับนิกรว่า ฉันเสียใจพี่ไม่คิดว่าการที่ฉันดูแลปนัดดามาตั้งแต่เด็ก เขาจะทำตัวแบบนี้ นอกจากจะไม่ดูแลฉันแล้ว ยังทำนิสัยที่ไม่ดีแบบนี้อีก ฉันไม่คิดเลยนะพี่ว่าปนัดดาจะเป็นคนแบบนี้ไปได้ อย่าน้อยใจหรือเสียใจไปเลยแม่มารสี ถึงอย่างไรเราก็เลี้ยงเขามา ก็ถือว่าทำบุญ ต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรก็ช่างมันเถอะนะ ถือว่าเราทำดีที่สุดแล้ว มารสีไม่พูดอะไรได้แต่คิดในใจกับตัวเองว่า เฮ้ย ดั่งคำโบราณบอกจริงๆ ว่าอย่าเอาลูกเขามาเลี้ยง อย่าเอาเมี่ยงเขามาอม